เค
0นะได้ไม่ผ่านนะ
อ่าใช่ได้ผ่านโอเค
เหลือ3ใบนะครับตอนนี้1ใน3คนนี้จะได้เล่นเป็นคนต่อไปครับเอาใบที่เท่าไหร่ดีดัต
ขอใบที่สอง
ใบที่2นะ
อืม
คนต่อไปจะตัวเปิดไมค์ได้เลยนะครับ ไม่รู้จะเป็นใครครับต้องเต็มแล้วครับ เหลือมุ้ยหนูวายแล้วก็บอลนะครับต้องเต็มเท่านั้นนะครับ ออกมาจะเป็นใคร อยากได้ใครเป็นพิเศษไหมครับ
โอ้อยากให้มุ้ยอยากให้มุ้ยอ่ะอยากให้มุ้ยพิเศษ
อยากได้มุ้ยนะ
ให้มุ้ยอยากให้มุ้ย
เอาแล้วครับ ดูซิว่าจะเป็นใครออกมาเป็น โอ้โหแป้นมากเลยนะครับนพรัตน์การไฟบรรกาศ
เฮ้ย เฮ้ย
อีก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราจะมาดูความสามารถของผู้หญิงที่ทำคะแนนรอบคัดเลือกได้74คนนี้กันนะครับสวัสดีครับมุ้ยครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสวัสดีครับ
เอาละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ มาเดินนะคะ
ดาร์ดให้ข้อคิดกับ
ไอ้พี่
มุ้ยหน่อย
เขาคิดไม่น่ามีอ่ะแต่เขาพูดอย่างนี้พี่
เอาจะ เชียร์ก็ได้อะ
เอาอย่างนี้อยากจะพูดนะก็คือเจอกันทั้งสาม
โอเคดาตกรอบแล้วนะครับเชิญเลยครับ
เจอสามเลยที่
และมุ้ยเข้าประจำที่ครับ ตอนนี้นะครับนพรัตน์การไฟประกาศนะก็อยู่ในแท่นของวันนี้แปลอะไรดีนะและพิธีกรอยู่ในแท่นของ True Money Wallet นะครับ
ครับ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 
เอาละครับนพรัตน์ครับมุ้ย
ครับ
3วิถามตอบจิ๊กซอว์คุณสมบัติ
จอเอ้ยเดี๋ยวจออีกอจิกไม่ถูกจิกจอซออซอครับ
ฮะ
ซอครับผม
จะเล่นจิ๊กซอว์ตกลงเล่นจิ๊กซอว์นะฮะ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมได้ถามตอบรับรอง เปิดช้อยสิครับจออะไร
เปิดมาแล้วต้องตอบนะครับ จิ๊กซอว์เนี่ย
เพราะจะจิ๊กซอ ใช่ครับคือถ้าเกิดผมเลือกถามตอบรับรอง
ตกลงเรื่องจิ๊กซอว์นะฮะ
บินเลย ใช่ครับ
ไม่รู้จะกวนหรือไม่กวนนะต้องตอบนะ
ไม่ควรแน่นอนผมเชื่อ
จิ๊กซอว์ครับ
เฮ้ย
เอาละครับสิ่งที่เป็นตรงนี้นะครับ เขาจะต้องตอบเท่านั้นนะครับเปิดมาแล้วต้องตอบเท่านั้นนะครับถ้า เปิดจะได้20เพราะฉะนั้นพี่จะไม่ให้เปิดและต้องตอบเดี๋ยวนี้ตอบเท่านั้น
ครับครับ
เอาละเดี๋ยวหาโพยก่อนโพยอยู่ไหนไม่รู้
ตัวละครถ้าเป็นชื่อตัวละครผมตอบได้แต่ด้วยชื่อกราฟผมขอตาย
เอาละครับสิ่งที่จะเป็นตรงนี้นะครับ เบื้องหลังจิ๊กซอว์นี้นะครับเป็นตัวละครในการ์ดไฟท์แวนการ์ดชื่ออะไรครับ
ฮะ โอ้โหนึกว่ากโอ้โหไม่ตรงตามเลยสักกรณีโอ้ยปวดหัว
รีบๆเล่นหน่อยนะฮะ
ถ้าผมเปิด19นี้ไม่ได้แหละ มาเล่นซ้ายดีกว่า
เพราะมีคนโดนแม่ดุแล้วครับ
ผมไม่อยากเปิดเบอร์กลางเบอร์กลางออกไป ผมเปิดเบอร์12จ้า12จ้า
12สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีสิทธิ์ดูคำตอบแล้วนะครับเอ้ย ไม่มีสิทธิ์เปิดต่อแล้วนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ดูแล้วครับ ว่าน่าจะเอาตัวนั้นแน่นอนเลย
อะไรอ่ะ
เตาครับเตาครับเตาครับ ผมรู้แล้วครับ
ฮะ อธิบายหน่อยตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ
ผมรู้ คอนโดโยโย่ครับที่โดนแต่งหญิงตอนที่1ครับ โดนแต่งหญิงด้วย
โอ้โห
แน่จะคิดว่าฉันจำไม่ได้นะจ้าเจ้านายหน่อย
นี่ผมซูมแบบชิบหายแล้วนะ
ถึงจะซูมหนักเท่าไหร่แต่ฉันก็รู้นะจ้า ไม่ใช่ถึงแม้ว่าคุณจะซูมมากเท่าไหร่แต่ผมก็รู้นะครับ
ตกลงตอบนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ชื่อตอบครับ
คอนโดโยโย่ครับ
คอนโดยูยุตอบไปแล้วเรียบร้อยถ้าไม่ถูก เหลือ2คน ถ้าถูกเบียดเป็น3คน
เป็นไงเป็นไงเป็นไงผมอัจฉริยะ
ตอบไปเรียบร้อยนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ อุ้ย ถูกต้องนะครับ เอาละครับ
20
เอาละครับ
นั่นไง
ถือว่า มุ้ยเปิดจังหวะได้ดีมากๆผมบอกเลย
ใช่
มุ้ยเปิดภาพได้ดีมากๆเลย เพราะคิดว่าถ้าเปิดหมายเลขอื่นพี่ว่ามุ้ยจะไม่รู้ นะ
ผมรู้ส่วนน้ำผมรู้ครับผมรู้ส่วนน้ำตาส่วนปากเลยนะส่วนปากไม่รู้ผมรู้ส่วนน้ำตากับปากครับ เพราะว่าตอน
โอ้โห
ฉากนั้นเห็น ชัดแจ๋วจำนั้นจำได้เพราะผมเอาภาพนี้ไปทำมีมด้วย
มาดูนะ
ใช่ไหมใช่จานที่ผมผิดไหม แตกหนึ่งสวยพี่สวย แม่ แน่
ต้องเปิดเจอตาเท่านั้นนะฮะ
แต่ผมเจอน้ำตาครับน้ำตาผมตอบได้
ถ้าเจอตาเนี่ยตอบได้เลย แต่ถ้าเจอส่วนอื่นตอบไม่ได้เลย
แต่ถ้าเจอทรง ผมตอบได้ครับทรงผมครับเพราะว่าทรงผมนี้ มีคนเดียว ในโลกไงครับ
โอ้โหไม่รู้ว่าอะไรมันจะยากกว่ากันนะถือว่ารูปนี้ก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะและมันอยู่ที่ดวงที่จะเปิดด้วย สรุปหมวดนี้ 25 คะแนนเต็ม ทูมันนี่บอลเลตมอบให้ 30 บาทนะครับ
ไม่เอาเลยไม่
รู้สึกไงครับมุ้ย
รู้สึกถล่มใจมากครับเพราะผม เซฟรูปภาพนี้ไปตั้งแต่ตอน แรก วันที่3 เมษายนนะครับตั้งแต่วันที่3 เมษายนคือ
โอ้โห
อนิเมะ